สวัสดีครับ ถึงบ้านแล้วครับแม่มี่ เพิ่นได้เปิดเพลงอิหยังวะ
สาวมึงบ่
เปิดอยู่ไสล่ะ
ใส่
ได้อิหยังกินละพ่อ
สวัสดีครับ บักหอย
เถือ
หอยกิ๊กกี้ โอ้ หอยซบนก คือบักหอยแครงบ้านเฮานั่นล่ะ
อาซ่า อาซ่า
โอ้ย หายพวกหมู่บ้านเนาะ
เออ
เอามันไปลงไปเล่นน้ำ ปล่อยมันขามันสั่นๆ มันก็ลอยไปเลย มันไปจมลงจมลงเนาะ
มันก็ มันมีสีเทาแล้ว
เขามีจับอุ้มลงไปเล่นน้ำ หลุดมือเขาเป่าแล้ว มันรู้จักทั้งหอดเฮียนบาด ลงไปอยู่เขาดีเลย
บ่ไปอยู่เลยบัดนี้
เดี๋ยวเจ้าของ
ที่
แม่ก็ปวดขาย่างไร
ที่ บ่ได้ไปหาหมอติ
ไปไส ไปหาเป็ดทำนี่มันไม่รู้ ปวดเขาไปซื้อให้บ่มีคนไป เงินซื้อเหล้า
แม่ แม่ ขาตั้งกล้องเจ้าเด้ ฮะ
จ้า ออกไปลูก ออกไป
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่อีปามกินข้าวเด้อ แต่ว่าพูดข้าวเย็นอะไรอยู่
เฮ็ดหยังกิน
โอ้ย จัดให้เลยนะ
มึงไปหาว่ามึงกินนะลูก มึงมีกินเด็ด
เออ จักไป ถึงบ้านแล้วนะครับแม่แม่ มื้อแลงว่าสิอันนั้น มื้อแลงว่าสิไลฟ์สด
ได้ ได้เลย
ว่าสิไลฟ์สดร้องเพลง อาจจะได้เลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้เด้อครับแม่แม่ จะได้เลื่อนไลฟ์เป็นพรุ่งนี้เด้อ มันยังบ่พอ มันยังบ่สะดวกไง มันมาฮอดค่ำ เพราะว่า แต่ก็สิมาไลฟ์ให้เบิ่งคือเก่า มื้อแลงก็ไลฟ์อยู่ แต่ว่าบ่ได้ร้องเพลงเนาะ โอ้ย หัวสักกระเทียมเลย ยังบ่ได้เตรียมของไลฟ์ ยังบ่ได้อันนี้นะครับ ฝากติดตาม เปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นวันที่ 10 นะครับ ไลฟ์สดของเรา คือ นี่เฮ็ดจั่งใดมันคือหมุนตะกุงตะกังจั่งซี้ อันนี้
มันกองแคทไม่เกิน ผมไม่ยังคือเฮ็ดง่าย
อืม โอ้ยขาตั้งกล้องก็ได้
มันก็มีสองตัวมันทำ ตัวของแม่งนี่ตัวนึง มันของอาแคทตัวนึง
อะไร อาชา อาชา
บ่กล้าเข้ามาจักเที่ยเด้หั่น แม่มันกัน บ่ให้มันเข้ามา
หยัง
หมา นี่นมลูกซื้อมาอีก
ว่าจะเอาถุงอะไรมาบ่ได้เอามาเลย
มันมาเอาใครนะมันไปแมงวันมันเข้ามาน่ะ
โอ้หดีหาอยู่
อิหยัง
ถุงขนมนี่
โอ้ย
เอาอันนี้ออกไปแมงวัน
ลูกขีดออกใช้มันได้อยู่บ่ลูก
ไปเอาอันหม้อหุงข้าวมาเถอะมาเสียบหม้อหุงข้าวไว้น้ำนี่โทรบอกโทรไปมันไปซื้อไก่มาต้ม
ปลาโลกปลาโลก
ยังก็ต้มไก่ติ
ต้มไก่นี่ก็สิกินหยังซั่น มานั่งขี่มันแมงวัน บอกให้ล้างตู้เย็นบอกให้ถูเรือนบอกหยังก็บ่เฮ็ดอันวานนี่โอ้กูนายอีปาม แล้วอีขิงมาถูให้ทั้งนอกซื่อๆมาเขามาก็ให้เขาถูเอาโลดว่าซั่นดอก ภาษาเขามาหยังล่ะทุกเทื่อบ่เข้ามาได้น่ะ
เทียบเอิ้นมั้ง
อัดคลิปบ่
ได้ซื้อ
อืมมันเย็นมันเข้ามานอนแรก
ชาชา ชา ชา
นี่จะมือเลย นี่เถอะ
นั่น
นี่จะมือ
อุ้ยหลายมืออยู่
ที่ว่ามือนี่พาแม่ไปซื้อห้ำซื้อเขา พาเขาไปเฮ็ดงานเขา ใจบ่เสียเลย เขานี่ มอไซค์ผมมีขี่โอ้กูย่างปวดขากู
ชื่อ
ไอ้ซ่อมกูบ่ซ่อมกูมาหลายมื้อกูซ่อมพ่อเนี่ย
ไผเอาไปส่อมใส่มอไซค์
เออพ่อบ้านเฮาเหรอที่ซ่อม
ใครเป็นยังสี่มึงนี่ อันนี้แตกปานนี้ก็บ่พาเอาไปอันนี้
อะไรใครบอก
ใครเคยก็ได้
โอ้แมวว่าพ่อเฮ็ดแตก เมาเหล้าว่าซั่น เออไปหาหมอมาหุงเขาอีกเขา
เอา
ชื่อ
นี่ก็ซื้อให้เสีย
ชื่อ เนี่ย
ซื้อไป ซื้อที่ลูกกูขนาดเนาะ
นะ
ซื้อที่ลูกกูขนาดเนาะ
ไปยัง
เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดกินหยังมันมีหยังกิน
เออ
มึงมาจะออกมาจะกิน อีสาน บอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด
ปามหาเอาไปบึ้งขาไปก็ยี่แม่ให้เลยปาม
ฮะ
ถ่ายเห็นไหมถ่ายคลิปไปในจักรที่แล้ว
9 นาที
เอา ถึงบ้านแล้วนะครับแม่แม่ เพิ่งถึงหอดบ้านนะครับก็หอดบางแรงเนาะแม่แม่เนาะ ลูกชายหอดบ้านแล้ว เลื่อนวันไลฟ์สดนะครับแม่แม่เป็นวันที่10คือวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้น้องมานะยังไม่ได้เตรียมสถานที่นะครับไลฟ์สดกลุ่มปิดของเราแต่ว่าน้องมานะก็สิมาเว่าไลฟ์สดคือเก่าไลฟ์สดเราเนาะของมวลแต่ว่ามื้อนี้ยังไม่ได้เตรียมคะแนนเด้อให้เห็นหน้าเห็นตากันคือเก่าเนาะโอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ